อันนี้จะเป็นเครื่องรุ่น M8 Plus นะคะ ใช้งานได้ทั้งทางคอมพิวเตอร์แล้วก็ทางมือถือค่ะ ทางคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะเชื่อมต่อด้วยสาย USB เท่านั้นนะคะ ส่วนทางมือถือเนี่ยก็จะสั่งงานได้ผ่านแอปของตัวเครื่องปริ้นเองเท่านั้น จะเชื่อมต่อทางบลูทูธค่ะ ใช้ได้ทั้งมือถือระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะคะ จะปริ้นที่อยู่บนมือถือก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะ แค่นี้เลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะ test ปริ้น Lazada นะคะ ปริ้นจากเว็บไซต์ Lazada ได้โดยตรงเลยนะคะ ใบปะหน้าเนี่ยจะคมชัดเข้มเลยค่ะ test ปริ้น Shopee นะคะ ปริ้นจากเว็บไซต์ Shopee โดยตรงเลยค่ะ นี่นะคะ รุ่นนี้นะคะใบปะหน้าของ Shopee ที่ได้จะคมเข้มแล้วก็ชัดกว่ารุ่นอื่นๆนะคะ ได้แบบนี้นะคะ
เครื่องปริ้นของร้าน Mr. Printer นะคะ สามารถที่จะปริ้นใบส่งพัสดุพร้อมเลขแท็กของขนส่งต่างๆได้ หรือจะเป็นเว็บไซต์อย่าง Shopee และ Lazada ก็ปริ้นได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังปริ้นโปรแกรม ShipPop Page365 และ Fillgoods ได้อีกด้วยค่ะ โดยทั้งหมดนี้นะคะ ทางร้าน Mr. Printer เรามีการจัดทำคู่มือเป็นวิดีโอเป็นรูปภาพนะคะ ให้ลูกค้าสามารถปริ้นใบปะหน้าของขนส่งต่างๆทำตามได้อย่างง่ายๆ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
และสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีจุดใดที่ผิดพลาดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Mr. Printer นะคะ และสำหรับท่านใดที่ต้องการติดต่อสอบถามนะคะ แอดไลน์ได้เลยค่ะ @mr.printer หรือ Facebook Mr. Printer ค่ะ